โอ๊ยทำไมวันนี้ร้อนจังเลยเนี่ย แล้วทำไมเตงสดชื่นจัง
ร้อนหรอ พี่มีตัวช่วยดีไง
อะไรคะเนี่ย
นี่เลย เลมอนโซดา รู้จักไหมสิงห์เลม่อนโซดาน่ะ
อ๋อ อันนี้รสอะไรอะคะไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อันนี้รสใหม่เลยนะ
โห
อร่อยมากเลยอยากให้ลอง
มีให้ลองไหมล่ะ
แต่พี่มีอันนี้ถ้าเหนื่อยๆนะ เอารสนี้ไปเลยแดงเลมอน้โซดา
โอ เลมอนโซดาเลย ไหนลองชิมสิ
เป็นไง อร่อยไหม
อืมสดชื่นจริงด้วย ไปรู้จักได้ไงเนี่ย
นี่เป็นบริษัทของลูกค้าพี่เอง ชื่อบริษัทวราฟู้ดแอนด์ดริงค์อยากรู้ไหมว่าทำไมถึงจะอร่อยขนาดนี้
อืม อยากรู้สิ
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวพี่จะพาไปทัวร์โรงงานผลิต
โอเค ไปกันเลย
ไปค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงงานวราฟู้ดแอนด์ดริ้งค์อยู่กับทางคุณเทอดศักดิ์เกียรติสุขเกษม กรรมการผู้จัดการ ขออนุญาตเรียกว่าคุณเอนะคะ สวัสดีค่ะคุณเอ
สวัสดีค่ะ คุณเอค่ะ วันนี้อยากจะให้คุณเอเนี่ยช่วยอธิบายหรือว่าช่วยบอกหน่อยค่ะว่าทางวราฟู้ดแอนด์ดริงเนี่ยมีผลิตสินค้าอะไรบ้าง
เพื่อตอบให้ได้ดีไปดูข้างบนกันดีกว่า
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันค่ะ
ได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะและด้านหลังของเรานะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของวราฟู้ดแอนด์ดริ้งเดี๋ยวเราขอให้ทางคุณเอช่วยแนะนำสินค้าแล้วก็ประวัติความเป็นมาค่ะ
วราฟู้ดเปิดได้ปีนี้ประมาณ 40 ปี นะครับ แล้วก็ ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากพอสมควร เมื่อ 40 ปีที่แล้วเนี่ย เราเริ่มจากงาน trading ซื้อมาแล้วก็ขายไป นะฮะจับตลาดไชน่าทาวน์ทั่วโลก นะฮะหลังจากซื้อมาขายไปได้สักพักหนึ่งเราก็เห็นช่องทางที่จะทำ ผักผลไม้กระป๋อง นะฮะตัวแรกก็จะเป็นผัก ข้าวโพดฝักอ่อนหน่อไม้ เนื้อมะพร้าวอ่อนนะฮะแม้กระทั่งของแปลกๆ ใช่ไหม
อันนี้ถั่วงอกเหรอคะ
ถั่วงอกเหรอคะ
ร้านจีนร้านไทยร้านเวียดนามต้องใช้อุณหภูมิเขาหนาว เขาก็เลยเพาะไม่ได้เราก็เลยมีของแปลกๆนะครับแม้กระทั่งอันนี้อะไร
อันนี้
Water chestnut เวลาไม่สมหวังอะเขาเรียกอะไร นั่นแหละ <laughs> สมัยก่อนก็ทำเงาะลิ้นจี่ลำไย นะฮะเงาะลิ้นจี่ลำไยก็มีปีละ1 ครั้ง แต่ว่าเราต้องเลี้ยงคนงานทั้งปีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สมัยผมเรียนจบ กลับมาช่วยงานครอบครัวรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม ยิ่งทำตังค์ยิ่งหมดเพราะเราต้องยืมตังค์ธนาคารเยอะมากเสียดอกเบี้ยเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็บิวสต็อก นะเงาะลิ้นจี่ลำไยหมดฤดูมีตังค์แค่ไหนก็ซื้อไม่ได้
อืม
ใช่ไหมสิ่งที่เราทำก็คือว่า build up pile stock ถึงเวลาก็ต้องรีบขายเอาเงินมาจ่ายเงินเดือน งั้นชีวิตสมัยก่อนเนี่ยลำบากมาก
ค่ะ
เราก็ตั้งโจทย์กันว่า ต้องทำใหม่ที่มีทั้งปี
อื
นะฮะแล้วก็ไม่ชนกับประเทศจีนเพราะว่าค่าแรงเขาถูกมาก
ม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเดิมๆนะฮะ
อืม
เราก็ ลงลึกทางด้านธุรกิจรอดมาได้เพราะงาน
ค่ะ
R&D
อืมค่ะ
นะฮะ ผมก็ไฟแรงอยากทำนู่นอยากทำนี่นั่น ผู้ใหญ่ก็บอกว่าอยากทำทำเลยแต่ไม่มีตังค์ให้
อืม <chuckles>
อ้าวแล้วทำยังไงล่ะคะ
<laughs> ก็ต้องเอาเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ก็คือเป็น can sterilization
อืม
นะฮะแล้วก็ไปหาธุรกิจใหม่ที่มีทั้งปีไม่ชนกับประเทศจีน
ค่ะ
ค่ะ
ทายที่ตัวแรกเราเจออะไร
อ
มีทั้งปี
ืม
ไม่ชนกับจีน
ไม่ชนกับ
เทคโนโลยีเดิม
อา
อ๋อ มะพร้าวนี่เหรอคะ
ๆครับเราเจอกะทิ
อ่
อา
นะฮะ
า
อันนี้คือไม่ซ้ำกับจีนแน่นอน
จีนมีนิดเดียวที่เกาะไหหลำ
อ้อค่ะ
นะฮะแล้วก็ไม่พอรับประทานนะฮะ
อืม
อืม
เทคโนโลยีเดิมๆและที่สำคัญ มะพร้าวมีทั้งปี
อา
ใช่ไหม
มะพร้าวไทยนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วค่ะ
ใช่เราก็ได้ตลาดใหญ่มากนะฮะ
อืม
เมื่อทดลองทำใหม่ๆ เทคโนโลยีตัวนี้ไม่มีฝรั่งรู้ฝรั่งทำนมเป็น
อืม
ค่ะ
milk เราทำ coconut milk
อืม
ค่ะ
ไม่เหมือนใช่ไหมเราก็ต้องลองถูกลองผิด
ค่ะ
ผมจำได้เหตุการณ์ที่เราทำกันใหม่ๆเนี่ยใส่กระป๋อง3กิโล
อา
แล้ว
ทุก
ก็คือ
ใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ใหญ่
กระป๋องใหญ่
เนี่ย
มากนะฮะทุกๆ30นาทีจะมีเสียงระเบิดตู้มที่
ตัวนี้
warehouse ตู้มที่ warehouse มันเราไม่รู้วิธีฆ่าเชื้อที่สมบูรณ์
อ่
นะฮะ
ค่ะ
า
ทุกๆ30นาทีเชื้อมันก็จะดันกระป๋องระเบิด อันนี้คือความยากลำบาก
อืม ค่ะ
ของผู้ประกอบการเริ่มอะไรใหม่ๆแต่
ค่ะ
เราไม่ยอมแพ้เราก็ลองจนกว่าจะได้
อืม
นะฮะเมื่อทำไปสักพักหนึ่งนะครับอร่อยละใช่
ค่ะ
<chuckles>
ไหมก็มาเจออีกปัญหาหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือเชฟหรือกุ๊กตามร้านอาหารไทยทั่วโลกอ่ะเขาใช้แบรนด์ไหนแบรนด์นั้นติดแบรนด์ไหนก็แบรนด์นั้นไม่ยอมเปลี่ยน
อา
อ๋
ค่ะ
เราขายแบบไม่เอากำไรเลยเขาก็ไม่เปลี่ยน
อ
อืม
ค่ะ
อันนี้คือความยาก
แล้วทำยังไงให้เราชนะใจ
ค่ะ
ทายสิ
ทำยังไงคะ
เอ๊
<laughs>
ย
ต้องมีแบบตัว test เข้าไปหรืออะไรก่อนไหมคะคุณเอ test แล้วก็ไม่
test แล้ว test เหมือนกัน
เทสแล้ว
work หรอคะ
ไม่เปลี่ยนติดอะไรก็ติดยี่ห้อนั้นกุ๊กเขาโตมาอย่างนั้น
<chuckles> ค่ะ
ขอ how to หน่อยค่ะ
ใช่ไหม นะ หลักการง่ายๆอย่าไปทำซ้ำกับยักษ์ใหญ่ที่เขาเป็นเจ้าตลาด
อา
อืม
ไทยที่เราเจออะไร
อา
โอ้โหอันนี้ก็คือเราเปลี่ยนตัวผลิตภัณฑ์ไปเลย
มันก็ related มันก็เกี่ยวเนื่อง
อ่า
อื
นะฮะแทนที่ทำกะทินะฮะ
มค่ะ
ค่ะ
ลำบากหน่อยนะทำจนสำเร็จ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ ขายก็ไปได้นิดหน่อยนะเราก็ว่า
อืม
ลองอีกยกหนึ่งนะฮะยกที่สองก็คือทำอะไรก็สมัยนั้นยังไม่มีใครทำมาก
ค่ะ
40 ปีที่แล้วเราถือได้ว่าเป็นเจ้าแรกๆในประเทศไทยที่ทำน้ำมะพร้าว บรรจุกระป๋องพร้อมดื่มส่งออกไปตลาดอเมริกาด้วยความเริ่มต้น
อืม
อืม
นะครับหลังจากนั้นเนี่ย เราก็เริ่มไปอีกกี่ประเทศไทยสิลองดูที่ตัวอะไรบ้าง
โอ้ ที่แน่ๆแล้วเกาหลี
มีเกาหลีแล้วค่ะอันนี้มีจีนไหมคะ
มีเกาหลี จีนมี
มีจีนอยู่แล้ว
ญี่ปุ่นล่ะคะอ๋อโหครบ
ญี่ปุ่นมี นะฮะตะวัน
อืม
ครบทั้งเอเชียเกือบครบทั้งเอเชียแล้วนะคะ
ออกกลางมี นะครับเราก็ อาศัย
ค่ะ
โน้ตฮาวที่เราเริ่มจากกระป๋องซึ่งเป็นกระป๋องเหล็กแข็ง
อืม
ค่ะ
ๆนะกระป๋องเหล็กแข็งๆนะฮะเป็นกระป๋องอลูมิเนียม
อืม
นะฮะ
ค่ะ
มันก็กระป๋องเหมือนกันแต่ว่าเราได้
อืม
move จากผักผลไม้แปรรูปเกษตรเข้าสู่ธุรกิจเครื่องดื่ม
อ่า
โดยไม่รู้ตัว นะครับ
ค่ะ
เป็นการเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าไปเลยไหมคะ
กลุ่มลูกค้าก็ยังเป็น Asian
อ่า
แล้วเราไปเจอกลุ่มใหม่
อืมค่ะ
โดยบังเอิญก็คือกลุ่มที่ทานน้ำมะพร้าวเป็นอพยพเข้าไปทำงานในอเมริกา
อืมค่ะ
นะฮะกลุ่มนั้นก็คือกลุ่มฮิสแปนิกกลุ่มเม็กซิกัน
อืม
อา
นะฮะซึ่งมีอยู่ 50-60 ล้านคนนะฮะ
เยอะนะคะ
เราก็ได้กลุ่มนี้
ก็คือ
ค่ะ
นะฮะ
ตีตลาดแตกเลยทีนี้ <chuckles>
ใช่ ทำไปเรื่อยๆติดใจ
ค่ะ
อะไรที่เป็นเครื่องดื่มก็ทำหมดเลยเราก็จะมาเจอกาแฟ
อ๋อ
อ
ค่ะ
นะฮะอันนี้อะไร
ืม อุ๊ยมีชาไทยด้วยเหรอคะ
ชาไทยนะฮะ
Signature
สายชาไทยอย่างเราต้องลองแล้ว
ใช่ค่ะ
เราก็ติดใจเครื่องดื่ม
อืม
นะฮะ เครื่องดื่มเป็นอะไรที่สนุก
ค่ะ
อืม
นะฮะ มันมีการปรุงมันมีรสมือนะฮะ
อืม
ผมชอบเปรียบเทียบว่าสมัยก่อนเราทำสมมติเราทำมะละกอ
ค่ะ
เป็นเกษตร
ค่ะ
แต่ตอนนี้เรามาปรุงเป็นส้มตำ
อ
ไปกินส้มืตำ
อืม
ม
10ที่ก็ไม่เหมือน
ก็ไม่เหมือนกัน
ใช
ไป่ทานชาไทย10ล้าน
ก็ไม่เหมือนกัน
ก็ไม่เหมือนอันเนี้ยเบสิกของการตลาดก็คือสร้างความแตกต่าง
อืม
อืม
นะให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ
นะพอเรามีน้ำมะพร้าวมีชากาแฟคราวนี้สนุกเลยน้ำว่านหางจระเข
โอ้
้
โอ้โ
โฮ
น้ำมะพร้าวเผาน้ำมะพร้าวที่ไม่ใส่น้ำตาล
ห
ค่ะ
นะฮะ
โอ้อันนี้อะไรคะเนี่ยน้ำอ้อย
น้ำอ้อยก็ทำ
น้ำอ้อย
อืม
นะฮะ
ก็มีแบบทานง่ายมากเลยค่ะแล้วสะอาดด้วยแบบนี้
ใช่ใช่
มีน้ำฝรั่งด้วยนะคะคือเราจะไม่ค่อยเห็นน้ำฝรั่งในรูปแบบกระป๋อง
ข้างบนก็จะเป็น
อืม
มี
เฉาก๊วยอันนี้อะไร
มังคุดค่ะ
น้ำมังคุด
สุดยอดร้านนี้คือแบบอึ้งมากมีใบบัวบกด้วยใช่
สำหรับคนช้ำในอกหัก
เอ้ยก็คือยกกระป๋องได้เลย <chuckles>
ขอเหมาเลยค่ะรอบนี้
<laughs> นะฮะแล้วก็ล่าสุดเราก็พัฒนาเข้าสู่ธุรกิจเครื่องดื่ม
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราลืมนึกไป
อืม
ก็คือเครื่องธุรกิจเครื่องดื่มเนี่ยจะเจอคู่แข่ง เจ้าใหญ่ๆระดับโลก
อืม
เมื่อประมาณสัก15ปีที่แล้วเนี่ยโค้กเป๊ปซี่กระโดดเข้ามาทำธุรกิจน้ำมะพร้าว
อืม ค่ะ
อืม
อ่า
ก็วัตถุดิบขึ้น3เท่า
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วเขาก็ไปใส่บรรจุภัณฑ์อื่นที่เป็น กล่องเทตราแพ็คไปใส่ขวดพลาสติก
อ
อา
เรายังไม่ได้
ืม
ลงทุน เทคโนโลยีที่เป็นกล่องกระดาษหรือว่าเป็นขวดพลาสติก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะฮะตอนนั้นก็ถือว่าเป็นปีที่หนักนะต้องรับมือกับการแข่งขันที่รุนแรง
อืม
ก็ปรากฏว่า ด้วยความ อึดขยันอดทนประหยัดก็รอดมาได้
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเอ๊ะ ถ้าเรา โดนแข่งขันโดยยักษ์ใหญ่ระดับโลกก็แสดงว่าเรามีของดีอยู่ในมือ
อืม
นะฮะผู้ถือหุ้นจำนวนหนึ่งก็คิดว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยที่เขาจะ อยากจะถอยขายหุ้นแล้วไปเชิญ
ค่ะ
ยักษ์ใหญ่ทางด้านเครื่องดื่มเนี่ยเข้ามาร่วมทำธุรกิจด้วยกันนะฮะ
อืม
หลังจากนั้นเราก็เลยได้ไปเชิญ พูดคุยกับทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นหรือทางบุญรอดนะเข้ามาถือหุ้น
ค่ะ ยอดเลยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้ทำสินค้าตัวนี้
ว้าวอันนี้มั่นใจได้เลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักแบรนด์นี้แน่นอนค่ะเมนูนี้
ใช่ค่ะ
นะฮะด้วยองค์ความรู้ที่เราสะสมมานานในเรื่องเครื่องดื่มบรรจุกระป๋องทำให้เราทำตัวนี้ได้ไม่ยาก
ค่ะ
อืม
นะครับเราก็พัฒนาตัวนี้มาปีที่3ปีที่4แล้ว
ค่ะ
นะครับก็ ถือว่าเป็นเกียรติเป็นความโชคดีของเราที่ทางบริษัทอายุมากกว่า90ปีมาร่วมลงทุนถือหุ้นแล้วก็มาร่วมบริหารนะฮะเราก็ได้องค์ความรู้มากมาย
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เราได้ตลาดในประเทศมากขึ้น
อ
นะฮะ
ค่ะ
มันืลดความผันผวน
ม
นะฮะจากการส่งออกไปประเทศอเมริกา
อ่า
ลดความผันผวน จากรายได้ที่เป็นดอลลาร์เพียงตระกูลเดียว
ค่ะ
ค่ะ
นะเราก็มีรายได้ที่เป็นบาทเข้ามา ก็ตรงกับ
อืม
สุภาษิตว่าอย่าเอาไข่ไปในไข่ตะกร้าใบเดียว
อ่า
ค่ะ
นะพยายามกระจายความเสี่ยง diversify ให้ได้มากที่สุด
อืมอัน
นะครับ
สุดยอดเลยค่ะ
นี้ก็คือตัวน้ำสิงห์ตัวนี้ก็คือประสบความสำเร็จอย่างมากก็คือไม่มีใครไม่รู้จักตัวนี้
อืม
แล้วก็บางรสชาติเนี่ยหาซื้อไม่ได้ด้วยนะคะแถวบ้านกิ่งนี่คือหมดเกลี้ยงตลอดเพราะว่าขายดี
ใช่แบบเจาะกลุ่มตลาดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ชอบหมดเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเด็กทานได้ไม่มีน้ำตาล
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นเครื่องดื่ม healthy อีกตัวหนึ่งเลย
ใช่ตัวนี้ concept เขา3อย่าง
ค่ะ
1 no sugar
ค่ะ
no fat no cholesterol นะฮะก็คือสดชื่น
อืม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อากาศร้อนๆบ้านเราตัวนี้
เอาอยู่
คลายร้อน
<laughs>
งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตให้ทางคุณเอเนี่ยพาพวกเราเนี่ยไปเยี่ยมชมขั้นตอนการผลิตตัวน้ำสิงห์ตัวนี้เลยได้ไหมคะ
ครับยินดีครับผมไปเดี๋ยวไป
โอเคได้
ได้ค่ะตื่นเต้น
โรงงานกัน
ค่ะ
แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะค่ะแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าลายผลิตสิงห์เลม่อนโซดากันเรียบร้อยแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราให้คุณเอพาเราเข้าไปเยี่ยมชมด้านในกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ ว้าว เชิญค่ะ
ค่ะและด้านหลังของเรานะคะก็คือสิงห์เลมอนโซดาอันนี้คือพอผ่านรายการผลิตแล้วเนี่ยเราก็เอามา drop ไว้ตรงนี้
ใช่เราจะเป็นต้องเก็บไว้ใน warehouse เพื่อเช็คสิ่งสำคัญ2อย่างหนึ่งก็คือมาตรฐานทางกายภาพ
ค่ะ
physical แล้วก็จุลินทรีย์นะฮะเมื่อผ่าน quality system ที่เรากำหนดแล้วจึงจะสามารถเอาปล่อยเข้าสู่ตลาดได้ไปยังร้านค้าเครือข่ายสัมพันธ์ร้านค้าปลีกทั้งหลายให้ผู้บริโภคคนไทยได้ enjoy สดชื่นเต็มที่
อย่างนี้ก็คือผลิตเสร็จแล้วเนี่ยก็คือต้องมีการสุ่มตรวจ
ครับ
เพื่อดูมาตรฐานว่าได้ตรงตามมาตรฐานที่ตั้งไว้หรือเปล่า
ได้
แบบนี้
จริงๆมาตรฐานสุ่มตรวจเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังว่าเราตรวจตรงไหนมาบ้างนะฮะเรามีมาตรฐานการสุ่มตรวจของเยอรมันนะฮะอยู่หลายจุดทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
วันนี้มี2ลายสีแดงกับสีเหลือง
อ่า
ค่ะ ก็คือผลิตวันละ2สีใช่ไหมคะ
ใช่ ทั้งสองลายรวมกันเราจะทำงาน 1,000 กระป๋องต่อนาที เครื่องของเยอรมัน จับมือกับสวิตเซอร์แลนด์เป็นเทคโนโลยีถือว่าดีที่สุดของโลกก็ว่าได้นะฮะ ตัวภาษาเทคนิคเนี่ยเขาเรียก can filler กับ seamer fill แปลว่าบรรจุ seam แปลว่าปิดฝานะฮะ seamer กับ filler เมื่อบรรจุเรียบร้อยปั๊บเนี่ยเครื่องเล็กๆตรงนี้จะวัดเลยว่าบรรจุได้ตามปริมาตรที่กำหนดไหมถ้าไม่ได้เขาจะเตะออก นะอันนี้เป็น inspection รูปแบบหนึ่งนะฮะเมื่อหลังจากเรา fill มาเรียบร้อยปั๊บเนี่ยเราก็จะส่งนะสิงห์เลมอนโซดาเนี่ยไปเข้าอุโมงค์ตัวนู้นนะฮะเพื่อ ให้กระป๋อง นะฮะที่เย็นเนี่ยกลับมาอุณหภูมิปกติ นะฮะแล้วก็ ทางด้าน ลายผลิตก็จะอ้อม มาเข้าตัวนี้ ตัวนี้เป็นเครื่อง inspection เครื่องตรวจสอบ โดยที่ดูว่ามีกระป๋องไหนรั่วหรือเปล่า เพื่อจะ make sure ว่าทุกกระป๋องเนี่ยซ่าตามความกำหนดตามข้อกำหนดที่บริโภคต้องการ ถ้าตัวไหนซ่าไม่ถึงเนี่ยมันจะมีขาเล็กๆกันนี้เตะกระป๋องนั้นออกเลยทีละกระป๋อง เป็นเครื่องเอ็กซเรย์ทีละกระป๋อง
สุดยอดเลยนะคะเนี่ย
เครื่องที่เห็นเครื่องนี้ เป็นเครื่องจากเยอรมันเหมือนกันนะเป็นตัวสำคัญก็คือจะเป็นตัวที่ ทำเครื่องดื่มให้ เกิดสิ่งที่เราชอบก็คืออัดลมนะภาษาเทคนิคก็คือ carbonator นะฮะเป็นตัวอัดลม ตัวนี้ก็จะทำให้น้ำเลมอนของเราเนี่ยเกิดความซ่าตามมาตรฐานที่กำหนด เครื่องเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะฮะนะแล้วก็เมื่อ จากน้ำเลมอนธรรมดากลายเป็นเลมอนอัดลมปั๊บก็จะส่งมายัง เครื่องที่ผมเรียกว่าบรรจุ filler กับ seamer ตัวนั้น นะฮะเครื่องนี้เครื่องเอ็กซเรย์เหมือนกัน เนื่องจากเราเดิน high speed มาก ตัวเมื่อกี้ 400 กระป๋องต่อนาที ตัวนี้ 600 กระป๋องต่อนาที คนไม่สามารถใช้ตาเปล่าบอกได้ว่าปิดฝากระป๋องเนียบหรือเปล่า เขาใช้ระบบเอ็กซเรย์เหมือนกัน นะฮะ ยี่ห้อฮอยชื่อแปลกมากฮอย เป็นโนว์ฮาวของเยอรมันเหมือนกันนะฮะตัวนี้ เนื่องจากเราทำแบรนด์สิงห์แบรนด์ที่อยู่มามากกว่า 90 ปี งั้นนโยบายของผู้ใหญ่กำชับไว้ว่ามาตรฐานเราต้องได้premium quality นะเราก็เลยจำเป็นต้องลง เครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือระดับโลก ที่make sure ว่าคุณภาพของแต่ละ step การผลิตเนี่ยได้มาตรฐาน นะฮะ เหมือนกันเมื่อหลังจากบรรจุเรียบร้อยปั๊บก็จะไปเข้าอุโมงค์เดี๋ยวเราไปดูกัน
เยอรมันเขาออกแบบดี อันนี้จะเป็นเป่าลม เพราะว่าถ้าเราไม่เป่าลมเนี่ยมีหยดน้ำไม่กี่หยดปั๊บมันจะกัดฝากระป๋อง นะฮะทำให้อลูมิเนียมเนี่ยเกิด corrosion แล้วก็รั่วได้ อันนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราใส่ใจในรายละเอียด เพราะว่า เหมือนเราเอาของออกจากตู้เย็นแล้วมันเย็นมันจะเกิดไอน้ำหยดน้ำตัวนั้นต้องเป่าออกให้หมด ที่คุณจ่ายไม่ถึง 20 บาทเนี่ยมี hard work อยู่เบื้องหลังเยอะมาก <laughs> ตัวนี้จะเป็นตัว เอ็กซเรย์ นะฮะเมื่อเขาเห็นว่ามีกระป๋องที่ไม่สมบูรณ์ แขน จะเตะสีดำๆนี่จะเตะปึ้งให้มันกระเด็นออกมา
คุณไม่ได้ไปต่อ
ไม่ให้ไปต่อ ไอ้เครื่องนี้ค่อนข้างจะไฮเทคหน่อยเพราะว่ามันต้องรับ 600 กระป๋องต่อนาทีนะครับ คือเอ็กซเรย์ก็ต้องไวมาก มันไม่เหมือนเราไปหาหมอเอ็กซเรย์ทีละคนทีละคน อันนี้มันต้องรับ speed 600 กระป๋อง การแพ็คเราจะมี 2 แบบ แบบเป็นถาดที่ใส่ 24 24 กระป๋องใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบแพ็คที่แบบ 6 กระป๋อง ที่เขาจะทำโปรโมชั่น5บวก1 5แถม1อันนี้จะขายดีนะฮะคนชอบทั้งราคาต่ำแล้วก็ทั้งแถม อันนี้จะเป็นลายแขนกล ก็ตามนโยบายของรัฐบาล ใครก็ตามที่ลงทุน ลายอัตโนมัติ automation 100%ท่านจะให้หักลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า ซึ่งเราก็สนองนโยบายนะฮะใส่ automation มากที่สุดเท่าที่จะได้นะเพราะว่าค่าแรงยังไงก็ต้องปรับให้พี่น้อง 400 500 600 เราได้เห็นแน่ ต้องเตรียมรับระยะยาวว่า แรงงานจะมีผลต่อต้นทุน ก็จำเป็นต้องใส่ automation เข้ามา อันนี้ก็แขนกล ของยุโรป แต่ว่าคนไทยเนี่ยเอามาประยุกต์กันเองนะอะไรเราสนับสนุนคนไทยด้วยกันได้เราก็จะทำ ที่สำคัญเนี่ยอะไรเนี่ยทำ24 ชั่วโมง คนแบกยังไงก็ไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวไปดูรูปแบบถนน
ไปเลยค่ะ
มันอยู่ลงราง ลงถาด นะฮะถาดก็จะอ้อมเข้าไปเพื่อจะมาขึ้นพาเลท นะมา ก็คือแสดงว่าเราในไลน์เนี่ยก็ ไม่เห็นคนเลย คนก็มีคนคุมเครื่องอยู่แค่บางจุด โรงงานสมัยใหม่ก็ต้องประมาณนี้แหละ นะฮะแล้วก็ เป็นโชคดีของเราที่เรามั่นใจในแบรนด์อายุเกิน 90 ปี แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ให้นโยบายให้ลงทุนเพื่อให้ได้คุณภาพที่สูงที่สุดนะเราก็ได้สิงห์เลม่อนโซดา ปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้ว ความจริงสินค้าตัวนี้เกิดระหว่างโควิด ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่า ผู้บริโภคจะตอบรับแค่ไหน แต่ก็ผิดคาดของทุกคนตอบรับดีมากตอบรับดีมาก
เป็นไงบ้าง เห็น line automation ของเราแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่ายิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ได้เห็นขั้นตอนการผลิตแล้วก็มีการตรวจสอบคุณภาพ
อืม
มีมาตรฐานที่แบบว่าค่อนข้างสูง
อืม
แล้วก็สินค้าตัวไหนที่ไม่ผ่านมาตรฐานนี่ก็คือโดนเตะออกทันทีแบบที่เราเห็นในคลิปไปเมื่อช่วงต้นนะคะ
ใช่ ใช่ประทับใจมากเลยอ่ะไม่คิดว่าแบบว่าแบรนด์ที่เราแบบดื่มกันในชีวิตประจำวันจะแบบมีโรงงานไลน์ผลิตที่แบบมาตรฐานยิ่งใหญ่ สุดยอดเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็คือ วันสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณเอเทอร์ศักดิ์มากเลยค่ะ
ครับ
ที่มอบโอกาสให้ทาง
ยินดีครับ
v-serve เนี่ยได้เข้าเยี่ยมชมลายผลิตทำให้ได้ทราบถึงขั้นตอนการทำงาน แล้วก็ได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของบริษัทวราฟู้ดแอนด์ดริงด้วย ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูง
ครับ ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากผลิตภัณฑ์สิงห์เลม่อนโซดาด้วยนะครับ คือสโลแกน ความสดชื่นที่
แตกต่างสิงห์เลมอนโซดา
แตกต่างค่ะ